สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวปลั๊กอินที่ขุดสามคูณสามนะครับคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับสามคูณสาม แบบเปิดเอาไว้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นการแบบเปิดถาวรเลยนะครับนะนี่แบบนี้เลยนะฮะ ก็คือบล็อกจะไม่มีการ drop ออกมานะ แต่ถ้าเรากด shift ขุดเนี่ยมันจะขุดแค่บล็อกเดียวนะ แล้วก็จะ drop ปกตินะครับเผื่อใครต้องการขุดแบบเป็นบันไดขึ้นไปนะครับ ก็ให้ทำการกด shift เนาะอ่าแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้ โอเค แล้วถ้าปล่อย shift แล้วเนี่ยมันก็จะขุดแบบสามคูณสามเลยนะครับทุกคนนี่แบบนี้นะครับ อ่า ตรงนี้เนี่ยจะเป็นเซตปลั๊กอินรวมกันเลยนะครับ นี่นะครับสลับปลั๊กอินหาเพชรนะทุกคนก็ปลั๊กอินตัวนี้เลยนะครับปลั๊กอินที่มีชื่อว่า AVO สามคูณสามนะเป็นปลั๊กอินที่เอาไว้สลับทำสามคูณสามหรือใครที่แบบว่าเฮ้ยพี่สามคูณสามตลอดเวลามันโกงนะครับผมอยากเล่นคอนเทนต์ผมอยากให้คนดูส่งก็ได้เหมือนกันปิดไว้ก่อนนะอย่างแรกเลยทับ AVO สามคูณสามปิด พอปิดปุ๊บก็จะเป็นที่ขุดธรรมดานะครับทุกคนเนี่ยกด shift อะไรก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับบล็อก drop ปกติ ทีนี้คุณผู้ชมแบบว่าอยากให้คนดูส่งเว้ยเออเราก็สามารถทำได้นะทุกคนนะเราเข้า Stream to Earn ปุ๊บก็ไปเพิ่มคำสั่งใน Stream to Earn เลยนะครับผมเนี่ยสมมติว่าส่งเป็น เอ่อเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วกันเนาะเป็นสตีฟส่งเป็นสตีฟอ่าแล้วก็เปลี่ยนคำสั่งครับทุกคน คำสั่งก็ใส่เป็น AVO สามคูณสามครับผมแล้วก็เว้นวรรคเราก็จะใส่เป็นจำนวนเวลานะครับก็จะให้เป็นเวลาสามคูณสามเป็น สามสิบ วินะครับส่งหนึ่งอันได้ สามสิบ วิมันจะบวกกันไปเรื่อยๆเนาะทีนี้เนี่ยเราอยากให้แบบว่าเสร็จแล้วอ่ะตัวย่อก่อนอ่ะตอนนี้เสร็จแล้วสมมุติก่อน อ่ะกดปุ๊บนี่นะครับเราก็ได้สามคูณสามมาอ่ะก็คือสามารถสามารถกดจาก Stream to Earn ตรงนี้ได้เอ้ยหรือว่ากดกดคนดูส่งของขวัญนะครับเราก็จะมีชื่อขึ้นเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับเป็น สามสิบ วิใช่ไหมก็นี่ครับ ตอนนี้ เราใส่แบบนี้ใน Stream to Earn นะครับทุกคนเวลาขุดก็จะเป็นขุดสามคูณสามธรรมดาเนาะก็เวลาขุดเนี่ยมันจะไม่ไปขุดเพชรด้วยนะคือเราต้องขุดเพชรเองเนาะทุกคนเนาะ นี่เพชรนะครับมันจะไม่ไปขุดเลยเห็นปะขุดบล็อกรอบๆอะไรเนี่ยมันเพชรมันจะไม่พังเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่สนุกนะเดี๋ยวมันง่ายเกินนะทุกคนนะแบบขุดขุดอยู่แล้วแบบโอ้เพชรพังด้วยมันไม่สนุกเราก็ต้องมาขุดเพชรเองนะครับผมเออ อ่ะ แบบนี้นะครับทุกคนนี้ ส่วนใครอยากได้ปลั๊กอิน slow ขุดเพชรเนี่ยก็มีได้เหมือนกันนะครับนี่เป็น slow ขุดเพชรอันนี้ นะครับลองอ่านดูหัวข้อดูก็ได้ผมลงเป็นแพ็คให้แล้วนะครับ อ่าทุกคนนี่นะครับตอนนี้หมดแล้วนะครับหมดแล้วก็จะเขียนเหลือสิบวิปิดโหมดขุดอ่าอะไรเรียบร้อยแล้วคือมันใช้กับที่ขุดอะไรก็ได้นะนี่ที่ขุดจะเป็นที่ขุดหินก็ได้ครับถ้าเปิดอยู่เนี่ยเห็นไหม ที่ขุดหินก็ขุดได้ครับผมที่ขุดอะไรขุดได้หมดเลยนะนี่ขุดได้หมดเลยที่ขุดไม้ขุดหินขุดอะไรขุดได้หมด ยกเว้นมือ นะครับแต่ถ้าคุณกดชิปมันก็จะไม่พังทั้งหมดเนาะโอเคก็ขุดได้บล็อกก็จะไม่ drop นะครับจะไม่มีบล็อกมาลกตัวเอออันนี้ข้อดีข้อดีเลย อ่าทุกคนนี่นี่เจอเพชรแล้วทุกคนนี่ไงขุดเจอเพชรแล้วอ่าแล้วก็มานั่งขุดเพชรเองครับ ใช่เราต้องเราต้องนั่งขุดเพชรเองทุกคน <laughs> เพื่อความสนุกไงเดี๋ยวมันง่ายเกินใช่ไหมขุดเพชรไอ้นี่อยู่แล้วมันเดี๋ยวมันง่ายเกินนะทุกคนนะ นี่ ขุดไปฮะ ขุดไปฮะ โอเค ก็ประมาณนี้ครับทุกคน โอ้ ขุดจนเจอ trial chamber อ้าวโห กรงก็หายนะครับทุกคน นี่เจอเพชรอีกแล้วเห็นไหมการหาเพชรเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปแล้วนะครับทุกคน เมื่อมีที่ขุดสามคูณสามผมเห็นโค้ดเล่นอยากได้นะ จัดให้ครับ สามารถเข้ามาโหลดใน Discord ได้นะสำหรับใครที่ซื้อปลั๊กอินแล้ว ปลั๊กอินขุดเพชรนะครับ ส่วนใครที่อยากได้ตอนนี้นะครับ ปลั๊กอินขุดเพชรของเรา สามร้อย แค่ สามร้อย จะได้แพ็ค จะได้เข้ามาช่องดิสตรงนี้นะครับ เราสามารถเข้ามาโหลดปลั๊กอินที่อยู่ในนี้มาทั้งหมดได้เลยนะ เป็นปลั๊กอินอื่นๆแจกฟรีนั่นแหละ แต่ว่า จะไปงมหาที่ไหนก็ได้ ที่ผมแจกไว้นะครับ เออแต่หรือใครอยากได้ปลั๊กอินขุดเพชรด้วยก็สามารถมาซื้อได้เลยนะ นี่เป็นปลั๊กอินขุดเพชรนะครับ ติดตั้งฟอนต์ โหลดปลั๊กอินขุดเพชร ก็จะมีสกอร์ขึ้นได้นะทุกคนนะ แบบนี้นะครับเนี่ยเห็นปะเห็นแต้มผมปะเออตอนนี้มี สิบหก เพชรใช่ไหมแบบ real time เลยเนี่ยอัปเดตแบบ real time นะ ใครอยากได้ปลั๊กอินขุดเพชรก็ลองดูคลิปรีวิวก่อนก็ได้นะครับผม ตอนนี้ ราคาอยู่ที่แค่ สามร้อย เปล่าไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ อืม กูเลยต้องมานั่งทำปลั๊กอินเนี่ยไม่มีตังค์จ่ายค่าไฟ โอเค ทุกคนก็อาจจะคิดว่าเออมันพูดแปลกๆนะเบอร์เบอร์ดูเบอร์เบอร์นะเพราะว่าเออมันมันก็ดึกแล้วนะครับทุกคนอ่ะตอนนี้ก็ไม่ขุด bedrock แล้วนะครับทุกคน เพิ่ม material ไว้แล้วไม่ให้มันขุดเนาะทุกคนนะตอนนี้ bedrock จะไม่ถูกพังนะครับผมทุกคนใช่ปะมันจะไม่ตกโลกตุยกันแล้ว เดี๋ยวผมจะให้ดูอย่างหนึ่งครับ มันจะมีเวลาบอกอยู่ครับ นี่โดยคำสั่ง time ครับเนี่ยมันจะบอกว่าเหลือเวลา ยี่สิบ วินะครับ ทุกคนเห็นปะ เหลือเวลาอีก สิบหก วิ เหลือเวลาอีกกี่วิอีกกี่วิ นี่นะครับทุกคน อ่าโอเค ทีนี้ มันก็จะมี auto ด้วยนะ มันจะมีทุกๆเออมันจะมี สามสิบ วิ ถ้าเหลือ สามสิบ วิก็จะบอกว่าเหลือ สามสิบ วิ ถ้าเหลือ สิบ วิก็จะเหลือ สิบ วินะครับ ตอนนี้เหลือ หนึ่ง วิแล้วก็หมดแล้วนะครับ ทุกคนขุดก็ปกติแล้วไม่พังแล้ว อ่ะถ้าเราเปิด เปิดแบบเอ่อหนึ่งนาทีแล้วกัน ใส่เป็นหน่วยก็ได้ครับสองนาทีอ่ะสองนาที ถ้าใส่ตัว S ก็เป็นสองวิ ถ้าใส่ตัว M เป็น สองนาที แล้วก็ใส่ชื่อด้วยแบบ ถ้าใส่ Tickfinity ก็ใส่เป็น username ถ้าใส่ เอ่อ Stream to Earn ก็ใส่ nickname นะครับ nickname นี่เดี๋ยวผมใส่ nickname ให้ดูดีกว่า อ่ะ nickname แต่ว่า Stream to Earn เนี่ยมันบั๊กบ้างนะ บางครั้งมันก็ไม่ขึ้น nickname มาให้นะครับปึ๊บ ถ้าเราแบบว่าเวลาคนส่งเข้ามาเนี่ยปึ๊บปึ๊บ มันจะขึ้นข้อความนะครับทุกคนนะ ว่าคนไหนเป็นคนส่งมานะครับ นี่ Stream to Earn ส่งขุดโหด หกสิบ วิ ก็คือเมื่อกี้มันสองรอบเนาะ อ่าถ้าแค่รอบเดียวปึ๊บ เมื่อกี้เราตั้งไว้ สามสิบ วินะครับ ก็จะเปิด แบบว่านี่ส่งขุดเป็นเวลา สามสิบ วินะครับทุกคนอ่าถ้าเป็น เอ วี โอ นี่ ประมาณนี้นะครับ อ่ะประมาณนี้ทุกคนก็จะได้แหละ หรือถ้าใครแบบว่าไม่ต้องให้ข้อต้องการให้ข้อความขึ้นกลางหน้าจอเนี่ยทุกคนก็สามารถลบ nickname ออกใส่แค่ตัวเวลานะครับกำหนดเวลาปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นเวลานะครับ ไม่ขึ้นกลางหน้าจอมานะครับ ทุกคนเวลาเนี่ยจะถูกเอาไปนับรวมกันอื่นนะอ่ะแบบนี้นะครับ เอ โอ สามคูณสาม time นี่นะครับ เวลาตอนนี้เหลือ สองร้อยสามสิบ วินะครับผมเช็คดูเหลือ สองร้อยยี่สิบเจ็ด ก็สามารถขุดแบบสามคูณสามได้แบบยาวๆเลยนะครับ ทุกคนนี่เห็นไหมโอเคปะอ่า แบบนี้เลยนี่เจอเพชรเรียบร้อยหวานเจี๊ยบนะครับทุกคนเย่เป็นยังไงบ้างอะเออแล้วก็ระหว่างที่ใช้ที่ขุดอันนี้สามคูณสามอยู่นะครับเนี่ยเนี่ยแบบนี้ครับมันจะไม่มีวันลดนะครับเห็นปะ stack จะไม่มีวันลดนะครับทุกคนโอเคปะทุกคนนะแบบนี้เลยก็คือ stack จะไม่ลด แต่ถ้าเรากดเอ่อกด shift เมื่อไหร่ไม่ให้มันขุดสามคูณสามแล้วก็มันจะลดของก็จะ drop เนาะอ่าถ้าไม่อยากให้มันลดก็นี่แบบนี้แล้วก็เอาไปใช้คู่กับปลั๊กอิน Enchant ได้นะมันจะทำให้ขุดเร็วขึ้นแบบนี้เลยนะทุกคนนะ นี่ขุดเร็วขึ้นแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย อ่า ก็คือเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะใช้ร่วมกับปลั๊กอินไหนบ้างนะทุกคนนะ อย่างแรกปลั๊กอินหาเพชรตัวนี้ถ้าจะเอ่อจะใช้ปลั๊กอินหาเพชรต้อง ซื้อปลั๊กอินหาเพชรตรงนี้นะครับเออขายเป็นแพ็คเลยเนี่ยสามร้อย เอาหมดเลยแล้วก็มีฟอนต์มิเตอร์บีทปลั๊กอินหาเพชรอันนี้จะเป็น เอ วี โอ Shop ก็คือทับ Shop ปุ๊บนี่จะมีเนื้อหมูให้ซื้อนะครับทุกคน หวานเจี๊ยบมีเนื้อหมูให้ซื้ออร่อยเลยนะทุกคนนะอืมมีเนื้อหมูเท่ากับแซ่บซึ่งเนื้อตรงนี้เนี่ยตั้งได้ใน config นะลงไปปุ๊บแล้วก็เข้าไปที่เอ่อ เอ วี โอ Shop ตรงนี้นะครับ config config ไปที่ config เปิดมาปุ๊บเนี่ยเราก็เพิ่ม ก๊อปตรงนี้มาก็ได้ครับเนี่ยก๊อปก๊อปที่มันเป็นตรงสี่แล้วก็ก๊อปมาปุ๊บวาง แล้วก็เออไม่ต้องก๊อปก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนตรงเนี้ยเป็นเนื้อหมูสุกนะครับชื่อเนื้อหมูสุกแบบนี้นะครับหรืออาหารชิ้นไหนก็ได้ที่คุณอยากซื้ออยากทำให้ซื้อนะครับแล้วก็เลือกตรงนี้นะครับเป็น cobblestone deepslate แล้วก็จำนวนกี่ชิ้นแล้วก็เอ่อ cobblestone เนี่ยมันจะใช้สิบหกชิ้นนะครับมันจะได้สาม สามเนื้อหมูนะครับ อ่า ก็คือซื้อ ด้วยเนื้อหมูเป็นไอเทมชื่อตั้งเป็นอะไรก็ได้ไม่ตั้งก็ได้จำนวนของที่เราจะใช้ซื้อนะครับก็คือ deepslate สิบหกชิ้นเราจะได้เนื้อหมูมาสามอันอ่าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็กด save แล้วก็ทำการ re plugin เนาะ re serv ก็ได้หรือจะทับ AVO Shop reload ก็ได้นะครับอาจะได้เป็น shop เนื้อหมูมานะครับให้ซื้อนี่นะครับจะได้มีอาหารกินสำหรับคนที่ขุดแบบต้องการอาหารเนาะนะอันนี้ก็คือสำหรับคนที่ต้องการแบบว่าให้คนดู ส่งที่ขุดสามคูณสามได้นะแต่ว่ายังไม่มีลบนะครับทุกคนเออผมยังไม่ได้ทำลบเผื่อใครแบบว่าลองไปเล่นดูก่อนนะครับแล้วใครแบบว่าอุ้ยพี่ครับคนดูเขาอยากปิดลบอยากลบที่ขุดสามคูณสามก็บอกได้นะเดี๋ยวจะแก้ให้เผื่อเผื่อจะแก้ให้ ก็แบบอุ้ยพี่ครับคนดูเขาแบบว่าอุ้ยที่ขุดสามคูณสามโกงจังเขาอยากลบอ่ะอยากหยุดผมสามคูณสามอันนี้ก็บอกได้นะฮะอ่ะก็จะมีข้อความขึ้น ตรงนี้โอเคน่าจะเสร็จหมดแล้วครับทุกคน ไม่น่าจะมีอะไรมาก ก็สลับการปลั๊กอินขุดเพชรของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ ปลั๊กอินขุดเพชรเสร็จไปแล้ว <laughs> นี่จะเป็นปลั๊กอินที่ขุด สามคูณสาม แบบ very good และไม่มีบล็อก drop ให้ลกตัวนะครับ เออบล็อก Trial Chamber นี่ยัง drop อยู่นะ ผมยัง ผมไม่คิดว่าเราจะไปขุดเจอมันไง ก็เจอซะแล้วก็โอเคเอาไปเถอะครับ อย่าไปสนใจมันมากฮะ แค่นี้ก็ได้แล้ว ส่วนใครที่แบบว่าต้องการแบบใช้ถาวรก็เปิดไปเลยครับ จะได้ไม่ต้องมีใครปิด เปิดถาวรทุกคนนี่ แค่นี้ก็เปิดครับ เปิดโหมดถาวรแล้ว จะไม่มีการ ส่งมาแบบปิดปิดเปิดเปิดอะไรแล้วนะครับ ทุกคนนี่ ไม่มีนะครับ ต่อให้ส่งอะไรมาเพิ่มก็ไม่ได้นะ ถ้าเราเปิดถาวรไปแล้วนะครับ อ่า ไม่ไม่บงไม่บั๊กนะ โอเคทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะ ถ้ามีปลั๊กอินอะไรมารีวิวอีกเนาะ ต่อไปเดี๋ยวผมพูดถึงแพ็คก่อน ต่อไปจะเป็นโทเทมนะครับ ก็คือ ปลั๊กอินเพชรนั่นเองนะครับผม ปลั๊กอินเพชรชุบชีวิตนะครับ เช่นผมจะ summon ซอมบี้อ่ะใช้ปลั๊กอินเราดีกว่า เอ วี โอ summon แบบระเบิดให้ตายไปเลยนะ ตู้มเนี่ยเห็นปะเราตุยใช่ไหมแต่ว่ามันจะใช้เพชรออกไปหนึ่งก้อนนะครับผม อ่า เวลาเราตุยเนี่ยมันจะใช้เพชรชุบชีวิตนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะชุบชีวิตเราได้เรื่อยๆจนกว่า เอ่อ ชุบชีวิตเราเรื่อยๆจนกว่าเพชรจะหมดตัวนะครับ ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ซอมบี้ตีให้ดูนะครับ โป๊ะ โป๊ะ เผื่อใครแบบว่าต้องการที่แบบว่าอุ้ยไม่อยากตุยง่ายๆไง นี่ครับ เพชรก็ยังเหลืออยู่มันก็จะไม่ตุยใช่ไหมแต่ถ้าเพชร เพชร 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 นี่เพชร เพชรไม่อยู่ในตัวแล้วผมก็จะตุยได้นะครับ ทุกคนเห็นปะเมื่อกี้ผม drop เพชรทิ้งเนาะ อ่ะแล้วถามว่าเอ้ยพี่ตายมาแล้วทำไมของตกบางชิ้น บางชิ้นก็ไม่ตก อันนี้จะเป็นปลั๊กอิน เอ วี โอ Random Drop นะครับ ก็ทับ เอ วี โอ อาร์ ดี แล้วก็เขียนจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ต้องการให้มัน drop สุ่ม drop นะ เช่นผมจะสุ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือแบบว่าเฮ้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันก็ โหดไป สามสิบถึงห้าสิบ แบบนี้ก็ได้ครับ นี่มันก็จะสุ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ drop ของจากตัวเรานะ เออ หรือใครอยากให้ drop เยอะๆก็เพิ่มไป เก้าสิบ หนึ่งร้อย ถ้าอยากให้ drop น้อยๆก็ตั้งไว้ที่ สิบ เลยก็ได้ครับ หรือไม่อยากให้ drop เลยก็ตั้งไว้ศูนย์ อ่า ก็จะเป็นปลั๊กอิน Random Drop เนาะ เอ วี โอ Random Drop นี่นะครับ เอ วี โอ Random Drop ตัวนี้ อ่า ก็เวลาตุยมาแล้วเนี่ยของก็จะสุ่มตก ก็เลือกได้เลยนะว่าแบบเฮ้ยอยากของสุ่มตกไหมหรือว่าแบบอยากได้เพชรเป็นโทเทมหรือเปล่า อ่า อันที่ผมกดใจไว้ให้นะ จะกดใจไว้โอเคปะ แล้วก็ อันนี้ปลั๊กอินขุดเพชรช้า โอเค อันนี้ปลั๊กอิน Pickaxe Enchant แต่ว่าจะ Enchant แค่ Pickaxe เหล็กกับ Pickaxe เพชรอัตโนมัติ แล้วก็ชุดเกราะโล่นะครับ นี่โล่จะใส่ Unbreaking Mending เนาะเพื่อให้มันซ่อมแซมด้วยการหาเลเวลเนาะครับทุกคน ก็อันนี้เนี่ยก็จะประมาณ เอ่อ ที่ขุดนะครับ สุดว่าผมมีที่ขุด ที่ขุดเหล็กนะ ผม craft ที่ขุดเหล็กมาเลยนะครับ ผม craft ที่ขุดเหล็กอันใหม่ๆเลยนะปุ๊บผมถือปุ๊บมันจะทำการ enchant ให้อัตโนมัติเลยนะ ที่ขุดเนี่ยก็จะขุดแบบ เร็วเลยนะทุกคนอ่าโอเคปะ ตามนั้นครับ โอเค เดี๋ยวทุกคนเนี่ย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จริงๆละ ไปละ บ๊ายบายครับทุกคน ขอบคุณที่เข้ามารับชมสำหรับใครที่สนใจปลั๊กอินหาเพชรพร้อมแพ็คปลั๊กอินพวกนี้นะครับผม ที่ไม่รู้จะหาที่ไหน เพราะว่าก็เขียนมาแต่ยังไม่ได้อัพลง Spigot อะไรเลยนะครับ ก็สามารถเข้ามาใน Discord ที่อยู่หน้าโปรไฟล์ TikTok ผมได้เลยนะครับทุกคน แล้วก็เข้ามาแล้วเนี่ยก็คอมเมนต์ในแชทปกติเลยนะว่า มาซื้อปลั๊กอินหาเพชรครับพี่ และผมเนี่ยจะทำการให้ยศนะทุกคน อ่า แล้วก็สามารถใคร ซื้อปั๊บก็สามารถเข้าห้องนี้ได้เนาะ ห้องค้นคว้าวิจัยปลั๊กอินไม่ได้ <laughs> เป็นปลั๊กอินหาเพชรนะครับ ส่วนปลั๊กอินหาเพชรก็อัปเดตเรื่อยๆนะ อัปเดตมาจนถึง หนึ่งจุดสิบ เลยเนี่ย อัปเดตจากเวอร์ชัน เอ่อ สี่จุดสอง ตอนนี้ หนึ่งจุดสิบ ก็คิดว่าน่าจะไม่เหลืออะไรต้องอัปเดตอีกแล้ว แต่ก็เผื่อมีปัญหาอะไรเรื่อยๆก็อัปเดตให้เรื่อยๆครับ สิบจุดหนึ่ง ตอนนี้ใช้ สิบจุดหนึ่ง อยู่นะครับทุกคน ก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ไปไปจริงๆ ปิดคลิป ออกเกมซะ ถ้าไม่ออกเกมมันจะไม่ได้ปิดคลิป หายตัว